ยูฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็ มารับอัปเดตเนาะจากเมื่อวานนะคะ เพลงใหม่มีไหมเอ่ย มีมาเพลงเดียวหรือเปล่าเนี่ย ก็วันนี้เราทำภารกิจแต่ละอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ แค่มารับของรางวัลกับใส่โค้ดเท่านั้นนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะ มีลัคกี้มาใหม่ใช่ไหม ตู้ตุ๊กตาในตำนานนะคะ ขวดอธิษฐาน เต็มไปแล้วหนึ่งนะคะ ล่าสมบัติชิงโชค อ่ะดูชุดสิ ตุ๊กตาอะไรนะเมื่อกี้ มันชื่อตุ๊กตาอะไรนะ ดูสตอรี่เขาก่อนนะคะ วิตาแบบว่า ตาแบบตุ๊กตาตุ๊กตาไปเลยอะ อืม อืม ก็ตุ๊กตาแหละเนาะ ก็ตุ๊กตาแหละ เออ อ่ะ ตามนี้นะคะทุกท่าน แล้วก็มี ชุดลำลองนะคะ เอ๊ะ ทำไมเราหมุนหมุนอ่ะ เป็นอีกแล้วเหรอ เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ มีประดับพื้นใช่ไหม ก็ดูตามที่เซ็ตเราเนาะ มีประดับพื้นแล้วก็รูปปก มีปีก มีโน่นนี่นั่น แล้วก็แรกอ่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับของแรก แล้วก็มีกลุ่มซื้อ กลุ่มซื้อก็จะมีเหรียญลัคกี้ใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น อ๋อ กุหลาบที่ปิดตาที่ อยู่ในตานั่นเอง ก็จะเป็นเหรียญลัคกี้ เหรียญฟ้า เหรียญแดงเนาะ แล้วก็สแตมป์สะสม โอ้อุ้ย ชุดน่ารักจัง สีสันสดใสเวอร์ สดใสจัดจ้าด แล้วก็หมดแล้วปะ หมดแล้วนะคะ เอามาใส่โค้ดดีกว่า ลืมใส่โค้ด รับปิดปรับปรุง มีเหรียญลัคกี้ คูปองสารพัดแลก แล้วก็ไข่อีสเตอร์สอง สอง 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 สองแบบ แลกรางวัลก็ ต้องท่องจำไว้นะคะว่าลัคกี้จะเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์นะคะ ตามวันที่เขาอัปเดตเนาะ เมื่อวานสิบสี่ใช่ไหมก็จะประมาณนี้อ่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนแค่เลขเดือนกับวันแค่นั้นเอง นะคะ แล้วก็ อันนี้เราออนครบแล้ว ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่มันออนตรงน้ำพุอธิษฐานอะ เราทำออนครบหรือยังนะ ครบแล้วนี่ไง สามสิบนาที อันนี้ก็เต้นเสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้ว รอบที่แล้วไอ้ที่เป็นทำชุดลูกชายลูกสาวอะ หาเอตาหลิวตาเหลือกไม่ทัน <laughs> ออกยากมาก เหมือนบั๊กอะ ออกแต่แบบ อี อี กับอะไรนะ อี กับอะไรสักอย่างอะ ออกซ้ำแบบซ้ำอยู่นั่นอะ ชุดของเซตนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ อู้ น่ารักอะ แบบคุณหนูคุณใจ แต่เราคิดว่าเราจะดอง จะไม่สุ่ม จะสุ่มแค่รอบเดียวใช่ไหม ที่เหลือก็จะดองไว้นะคะ อือ ตามนี้ คงไม่มีลุ้นอะกับดาวตกอะช่วงนี้ เพราะว่าจะดองไปยาวๆ จนกว่าตัวเองจะอยากจะเจอชุดที่อยากได้เหมือนรอบที่แล้ว ชุดที่อยากได้ แต่ไม่ได้หรอกนะเธอ มันมาได้เลยนะคะ เอ๊ะ ไอ้นั่นไม่มาหรอ อุ้ยเสียดายอ่ะ เวนอาชีพไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นึกว่าจำกัดการซื้อจะมาซะอีก หรือว่าจำกัดการซื้อจะมาทีหลังหรอ มาประมาณวันศุกร์หรือเปล่า ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ นี่สะสมล็อกอินใช่ไหม ตามนี้ แล้วก็มีเติมรายวัน มีเหรียญดอกซากุระ แล้วก็มีไข่ ตามจำนวน แพ็กสุดคุ้มก็มีเพชรกับไข่ ตามจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตามจำนวนที่เราเติมนั่นแหละ ประจำวัน อันนี้ไม่น่าเกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว เฮ้ย ยังไม่มาหรอ วันศุกร์แน่เลยอ่ะเธอ น่าจะเป็นวันศุกร์แล้วอ่ะ อืม ต้องรอลุ้นอะ ว่าไม่ได้ไม่นั่นอดเยย ไม่เป็นไรเรามาลุ้นไข่ดีกว่า นี่ อุ้ย หวาน หวานเจี๊ยบ ตัวเนี้ยหวานเจี๊ยบ ปึ๊บ เปิดดูสิ กาวิ่ง เงียบกริบ อุ๊ย อันนี้ล่ะ โอ้ โอเค ตัวนี้ชนะเลิศ <laughs> ชอบความอลังและกระโปรงคือผึ่งมากแม่ บ่ได้นะ ผึ่งเป็นดอก ดอกอะไรเนี่ย นึกขึ้นมาในหัวเห็นตอนแรกอะ ดอกผักบุ้ง เป็นอย่างนี้เลย แต่สีผักบุ้งไม่ได้เข้มอย่างนี้ มันคือดอกผักบุ้งชัดๆเลย สีดอกผักบุ้งอะเนี่ย ดูสตอรี่หน่อยได้ไหม แต่สีม่วงสวยนะ ชอบความสีม่วง อุ้ยผู้ชายก็เท่ แต่ตารอบนี้ตาแข็งๆเนาะ ทุกท่าน เห็นเหมือนกันไหม ตาเขาแข็งๆกันทั้งคู่เลย ตั้งแต่ลัคกี้แล้ว งอยไม่ได้อ่ะ สวิง จบแล้ว มันได้จบลงแล้วทุกคน เอาอันนี้มาเปิดเล่นแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆไหนๆไม่มีอะไรจะเปิดแล้ว หมดครับทุกคน เกลี้ยงตับ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย จะดองไหมอันเนี้ยก็ดองหรือเปล่า เราไม่ค่อยอยากดองอ่ะ อืม เอาจริงๆนะ ไอ้กีบซากุระนี่คือมันมีแล้วมันไปไหนต่อ ฮึ มันยังคงอยู่ไหม หรือมันจะละลายหายไป อุ๊ย ย่อยได้ไหม ย่อย ย่อยเร่งด่วน พอดีไปสุ่มไอ้นั้นมา <laughs> ไปสุ่มในใน คลับมา ได้มาอื้อเลย อ่ะ ตามนี้นะทุกคนก็พวกเธอก็มาใส่โค้ดแล้วก็มาเล่นต่อกันได้นะ สำหรับเราก็จะดอง เป้าหมายคือดอง เหรียญ เหรียญอะไรนะ ชื่ออะไรนะก่อนนะเนี่ย อธิษฐานปะ อืม น่าจะใช่ จะดองเหรียญนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้สิ เหมือนถ้าเราไม่ดองแล้วเราไม่ได้อะ ถ้าเราไม่เติมอะนะ <laughs> ตามนี้นะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย